ครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
อย่าไปโจ๊กเอาเจ้าพี่แจ๊คกี้แล้ว
มากินข้าวนำกันนะค่ะ
แม่คือตำบักม่วงเลย
เอาคือจะว่าคือตำบักม่วง
จม
อ๋อ มีปลาทูแล้วก็ไส้กรอกแล้วก็ ตำหมักถั่ว ส้มผักนะคะ แล้วก็หมกอย่างเนี้ยจะซื้อหมกอย่างเนี้ย
อันนี้มีหมกเครื่องในไก่แล้วก็
หมกเครื่องในไก่แล้วก็หมกปลาหมกปลาซิวน้อยใช่ไหม มากินข้าวนำกันพี่น้องค่ะ คั่วกำลัง เฮ็ดแนวกินแล้วไปบุ
เอาอย่างนี้
แล้วแล้ว
ไปเอาของน้ำน่องมาสั่น
ไอ้ยีบอกว่าจะมากินหัวปลา <laughs> เพราะเป็นหัวปลาทูได้หัวปลาซิว
ต้มข้าวก็แบบ ใส่ว่าใส่กับฝัง
นี่หอยว่าอยู่คือเหมือนตำมะม่วงเลยแม่มันว่าสิ เอาคือว่าตำมะม่วงมันส้มมันว่า
บักนาวสองหน่วย ก็บอก น้ำสมนะ รอให้น้ำลายลงก้นรอให้น้ำลายแตก ถ้าดีกับอันนี้ผสม
กินผสมกันหลายๆอย่าง
จับ
เห็นเกมบอลกินแจ๊กี้ก็ดีใจละลากินหลายๆนะเด้อ
ไปกินข้าวมา
ยามดึกๆมันจังบ่หิวบ่หยัง
พี่แจ๊คกี้กับพ่อไปน้ำเนาะพี่น้อง
กินหลายๆกินแล้วจะได้สู่งานต่อไป
คือเข้มนะ
พี่แนวตอน
สวัสดีครับพี่น้อง
ก็เดี๋ยวหมู
เขาบ่ซ้อมตลกเลยติมื้อนี้
ซ้อมน้ำซ้อม
คือว่าบ่มีสถานที่ ไอ้พงษ์อย่าได้จังว่าบอกข่อยว่า ไปขอเข้าห้องแอร์หัวหน้าแหน่เจ้าไปขอเด้อปะนะว้ายก็เลยว่าจังซี่ข่อยบ่ทันอยากถึกด่ากันเจ้าอยากถึกด่าเจ้าก็ไปโลดข่อยเลยว่าจังซี่ <laughs> เจ้าก็สิว่าจังได
เข้าไป
อืม
เขามีของในหัน
บอกแค่อยู่นะ
บ่แค่บ่หนัง
พี่แจ็คหมูขึ้นเนี่ย
หมูครับ เนื้อมันไม่สุกก็เลยไม่ได้ซื้อมาแม่เพียนก็เลยซื้อเอาหมูมา หมูบ่น่ะก็กินโลดเถาะโอ้ แต่น้องว่าเพิ่นยังกิน ก็บ่ถามนะคั่น
น้องง้อมกินได้อยู่เนาะ
เอาอันนี้เอี้ยงว่ามันก็จะกินเถาะ
มันคือแมงวันหลาย
แมงวันมันต้องปะทู
บ่ตอมสุดอัน แม่หยังหมูยังก่อนแม่ เครื่องในไก่ อืม ครับครับครับเอามากินของกันมาขอแรง ขอแรง
เออมันนานแล้ว
บ่
มาแม่นม
อ่า
แม่นมมากินข้าว
มากินข้าวแม่
หัวหน้ามากินข้าวเด้อ
หัวหน้ามากินข้าวเด้อจ้า
กินข้าวเสียไปนอนเนาะ เนี่ย
เห็นไหมปลาทูอบไม่อร่อย ตัวใหญ่โพดว่ามันอาจจะซื้อตัวน้อยก็นี่ มามาครับพี่น้องครับพี่น้อง ตักมาให้แหน่ข้าวคั่วมีหยังแหน่สัว ฝากตัดมาจากจานแหน่นาง